สวัสดีครับผมพีกนกุงครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆประจำวันพฤหัสนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีข่าวคราวนะครับผมในกลุ่มเจอจ่ายจบที่ติดตามนะครับผมสำหรับบริษัทสินมั่นคงนั่นเองครับผมก็มีเพื่อนๆมาโพสต์กันนะครับสำหรับเพื่อนๆบางท่านนะครับได้เดินทางไปที่บริษัทสำนักงานใหญ่บริษัทสินมั่นคงนั่นเองเพื่อไปทำไมไปรับเอกสารครับเพื่อนๆนะครับผมมีบางท่านเดินทางไปที่บริษัทสินมั่นคงเพื่อไปขอเอกสารต้นฉบับคือในส่วนของใบนะครับผมใบเบิกเงินสินไหมนะครับคือแบบฟอร์มเบิกสินไหมนั่นแหละในส่วนของใบนะครับผมใบผล RT-PCR ใบรับรองแพทย์ต่างๆครับเดินทางไปขอกันแต่นะครับผมแต่นะครับมีบางท่านนะครับผมมีบางท่านบางเจ้านะครับผมก็ รับที่จะไปดูเอกสารให้รับจ้างนะครับผมรับจ้างไปเอาเอกสารให้ต่างๆนานานะครับผมอันนี้ก็แจ้งกันสักนิดหนึ่งครับผมเราไม่ต้องรีบนะสำหรับคนที่มีเอกสารเหมือนผมนะจากคลิปที่แล้วนะครับผมได้นะครับผมมีเอกสาร1ชุดเตรียมเอาไว้แล้ว 1-2 ชุดผมมีครบทุกแผ่นเพราะว่า ผมซีล็อกเอาไว้ย้ำนะครับผมเอกสารซีล็อกได้นะครับผมใบผล RT-PCR ไปแต้มโรงพยาบาลของเราครับตรงการเงินให้เขาแต้มตามโรงพยาบาลให้ใหม่เป็นหมึกสดเป็นใบซีล็อกได้ นะครับผมไม่มีปัญหาครับใบแบบฟอร์มเบิกสินไหมก็ใช้ใบถ่ายเอกสารที่เราถ่ายเก็บไว้ได้ครับพวกใบสำเนาบัตรหน้า book bank ก็ใบถ่ายเอกสารถ้าเกิดเรามีอยู่แล้วครับเราใช้งานได้ครับไม่มีปัญหายกเว้นสำหรับท่านนะครับผมที่ไม่ได้เก็บอะไรเลยครับผมใบผล RT-PCR ไม่ได้ซีล็อกเอาไว้ไม่ได้ถ่ายรูปเอาไว้ รู้จะใบในส่วนของแบบฟอร์มเบิกเงินสินไหมเนี่ยเราก็ไม่ได้ถ่ายเอกสารเนี่ย อันนี้คุณยุ่งยากนิดนึงนะกรณีที่ทางกปว.ประกาศแล้วนะครับว่าจะเอาเอกสารนู่นนี่นั่น อันนี้คือจะมีปัญหาแต่ต้องมีคำว่าแต่ก่อนเพื่อนๆไม่ต้องรีบร้อนครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ตามต่างจังหวัดไม่ต้องรีบจ้างใครนะไม่ต้องไปรีบจ้างใครไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มนะครับไม่ต้องเดินทางเข้ามาเอาเอกสารนะครับช่วงนี้เพื่อนๆเรารอก่อนเราต้องรอครับ 1-3 เดือนเนี้ย รอทางกปภ.หรือว่ากปว.นะครับเขาประกาศขั้นตอนต่อไปว่าบริษัทสินมั่นคงล้มละลายแล้วเราต้องยื่นเอกสารอะไรเราค่อยเตรียม เขาจะมีวันที่อยู่เขาออกมาประกาศปุ๊บ เขาจะรับยื่นวันนี้วันนู้นนะครับไม่ใช่ประกาศปุ๊บรับยื่นเลยก็ไม่ใช่นะครับเขาจะออกมาประกาศก่อนว่า ต้องยื่นนะครับในเว็บวันนี้เท่าไหร่ไปยื่นเองวันนี้จะอะไรเงี้ย เราค่อยนะครับผมเตรียมเอกสารหาเอกสารก็ได้นะครับผมใครที่ไม่มีจริงๆเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราว่างๆนะเราว่างๆแล้วใกล้โรงพยาบาลเนี่ยเราลองไปขอใหม่ก็ได้ไปแจ้งชื่อแจ้งเลขบัตรประชาชนอะไรเงี้ยลองไปขอใหม่ก็ได้หรือว่ามีใบซีล็อกไปแต้มเอาไว้เล่นๆก็ได้แต่ถ้าเกิดใครที่อยู่ไกลอ่ะ เราไม่ได้อยู่ในกรุงเทพเมื่อก่อนเราทำงานอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมเพราะมันปี2ปีมาแล้ว แล้วเราถอนตัวกลับไปอยู่บ้านเงี้ยเราไม่ต้องยังไม่ต้องรีบมาก็ได้รอทางกวประกาศก่อนค่อยไปหาเอกสารก็ได้ครับแต่เตรียมแบบ ตัวที่เรามีเตรียมไว้ก่อนแล้วอะไรเราค่อยไปขอทีหลังหรือว่าเพื่อนๆนะครับผมรอทางกวเสร็จเรียบร้อยนะครับทางบริษัทสินมั่นคงให้เข้ารับเอกสารตัวจริงได้รอเขาประกาศนู่นนี่นั่นก่อนเราก็ค่อยเดินทางไปเอาเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาสมมติทางกบวประกาศ รับเอกสารแผ่นเดียวสมมตินะ ใครที่ไปจ้างคนเอาเอกสารหรือว่าเดินทางไปเสียเวลาฟรีๆเสียเงินทองฟรีเลยเพื่อนอันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำใครที่ยังไม่มีอะไรเก็บอะไรรอก่อนครับแต่ถ้าเกิดใครที่มีเอกสารเหมือนผมอะทุกใบอยู่แล้วเนี่ยเราอุ่นใจได้ครับเราเก็บเอาไว้ กอดเอาไว้เพราะว่าผมว่าสำคัญนะหน่วยงานรัฐเนี่ยเอกสารขาดไม่ได้สักใบนะ เพื่อนๆสังเกต แม้แต่ประกันตัวอื่นเพื่อนๆประกันที่แบบ พวกประกันรถยนต์ประกันในสุขภาพนะครับผมประกันชีวิตเนี่ยยกตัวอย่างนะ เราทำประกันชีวิตไว้เผอิญว่าแบบ มีคนเสียชีวิตไปแล้วเพื่อนๆสังเกต เอกสารการแจ้งตายนะครับผม สักแผ่นเดียวก็ขาดไม่ได้นะ อย่าลืมนะการเบิกประกันถ้าเกิดเขาเอาเอกสารเนี่ยส่วนมากเขาจะไม่เปลี่ยนส่วนมากเขาจะไม่เปลี่ยนเขาเอาทุกฉบับครับเขาเอาทุกฉบับ แม้แต่ขาดใบเดียวเราก็เบิกประกันไม่ได้นะเราต้องไปเสียเวลาไปหานะผมมีประสบการณ์อยู่แล้วครับผมก็จากที่แม่ผมเสียไปนะครับผมก็ได้ไปเบิกประกันนี่แหละ กรุง ประกันแห่งหนึ่งแล้วกันประกันแห่งหนึ่งปรากฏว่าใบนะครับผมไปแจ้งการตายของผู้ใหญ่บ้านนะครับผมไม่มี เพราะว่าไปแจ้งที่อำเภอไปแจ้งใบรับมรณบัตรแล้วแต่ว่า ใบที่ผู้ใหญ่บ้านเราอ่ะให้ไปใบเดียวเนี่ยผมไม่ได้ซีล็อกเอาไว้ปรากฏว่า เบิกเงินนะครับผมเบิกเงินประกันชีวิตไม่ได้ขาดใบเดียวก็ต้องกลับย้อนกลับไปที่ผู้ใหญ่บ้านไปขอใบไอตัวใบก๊อปปี้เขาอะ เพื่อไปซีล็อก1แผ่นเพื่อให้ประกันอันนี้ยกตัวอย่างกรณีนะและที่สำคัญครับหน่วยงานรัฐทุกที่แหละเอกสารขาดไม่ได้สักแผ่นอะถ้าเกิดเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับเอกสารรัฐบาลหรือว่าเอกสารแต่ละหน่วยงานครับเอกสาร เขาจะระบุมาเราต้องไปยื่นให้ครบนะ แม้แต่คนเซ็นต้องตรงด้วยนะ เอกสารที่เกี่ยวกับรัฐบาลเนี่ยหรือว่าเกี่ยวกับหน่วยงานรัฐนะครับผมสังเกตนะครับอันนี้ผมเลยบอกครับคลิปที่1เนี่ยจากเพื่อนๆให้ที่ดูอยู่นะครับสำคัญนะกบวเนี่ยถ้าเกิดเขาเอาเอกสารตีตุ้มประกาศเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดเขาประกาศเรียบร้อยขั้นตอนถัดไปเขาเอาเอกสารเนี่ย เรียกนี้มีแนวโน้มสูงนะเอกสารที่จะใช้เอกสารเหมือนกับ4บริษัทที่ล้มละลายก่อนหน้า นะครับผมเพราะว่าเขามีหลักเกณฑ์มาแล้วเขามีเครื่องมือที่จะไปตรวจสอบนู่นนี่นั่นแต่เอกสารเราต้องยื่นตามนั้นแต่ถ้าเกิดเขามีประกาศว่าใช้เอกสารแห่งนี้แค่แผ่นเดียวนู่นนี่นั่นมันก็จบใช่ไหมเพราะพวกคนดาวน์โหลดเอาไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเขาเอาทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดเขาเอาทั้งหมดนะเราต้องยื่นทั้งหมดนะใครที่ไม่มีนะครับรอประกาศก่อนค่อยไปที่บริษัทสินมั่นคงไปขอตัวจริง ค่อยเสียเงินทีเดียว หรือว่าจะ จ้างใครหรืออะไรเงี้ยแต่ผมไม่แนะนำให้จ้างไม่แนะนำให้เสียเงินเพราะผมก็ไม่รับทำนะครับก็คือทำคลิปแชร์ให้เพื่อนกันนี่แหละผมเลยบอกครับผมทำคลิปแชร์แล้วเพื่อนๆเอาไปบอกต่อๆกันญาติพี่น้องลุงป้าน้าอานะครับผมเอาไปบอกเอาไปแชร์กันว่าใครมีเอกสารให้เตรียมพร้อมไว้ใครมีใบซีล็อกใบรับรองแพทย์ใบผล RT-PCR ไปแต้มสดที่การเงินโรงพยาบาลที่เราได้มาเอาไปแต้มก่อนรอก่อนนะครับผมถ้าเกิดเราว่างๆนะไม่ว่างก็รอประกาศก่อนค่อยไปทำก็ได้กอดเอกสารไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดใครไม่มีจริงๆไม่ได้ซีล็อกไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเลยก็รอก่อนรอประกาศก่อนก็ได้ถ้าเกิดเรากรณีที่เราอยู่ต่างจังหวัดนะไม่สะดวกเดินทางมากรุงเทพมาที่สำนักงานใหญ่บริษัทสินมั่นคงนะเพราะตอนนี้ เนี่ยในกลุ่มนะครับตอนนี้ครับผมเอามาแชร์กันบางคนก็รับนะครับรับแบบรับเอาของให้บางคน ไม่จ้างก็ไม่ต้องทักมานู่นนี่นั่นนะครับผมมันซึ่งมัน ยังไงอะมันมีหลายส่วนไงคนทำให้จริงคนทำไม่จริงแบบ ไม่ได้เอกสารมั่งนะเสียเงินฟรีนะครับผมเลยไม่อยากให้เพื่อนจ้างนะครับผมก็รอก่อนนะครับผมตอนนี้ยังไม่แน่นอนเพราะว่าอย่าลืมนะถ้าเกิดเพื่อนๆไปที่บริษัทสินมั่นคงใหญ่จริงเขาให้จริงนะอย่าลืมนะครับผม ต้องไปค้นหาเอกสารของเราอะ กว่า 300,000 กว่าชุดเพื่อนๆ คนที่เป็นโควิดแล้วยื่นนะครับ เป็น 300,000 นะครับผม 200,000 300,000 ชุดนะครับวางเป็นกองอะวางเป็นกองอะ แล้วเราไปหาละถ้าเกิดเราอยู่ตามต่างจังหวัดอะไปหาแล้วมานั่งเครื่องบินมั่งนั่งรถมาเสียเวลาแล้ว วันหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะหาเจอหรือเปล่านะ300,000 กว่าชุดอะเอกสารวางเงี้ยแล้วเพื่อนๆไปตอนเช้าอะไปค้นหาผมว่าเย็นอะ ไม่รู้ว่าเย็นจะเจอหรือเปล่านะเอกสารเยอะนะบางคนเอกสารครบบางคน อาจจะหายก็ได้ไม่มีก็ได้นะเพราะมันเยอะมากนะ300,000 กว่าชุดนะเพื่อนๆ300,000 กว่าชุดลองดูครับผมก็เป็นการชวนเพื่อนๆพูดคุยกันดีกว่า รอประกาศก่อนดีกว่าเอาแบบใจเย็นๆไม่ต้องรีบครับใครมีเอกสารกอดไว้ก่อนใครไม่มีใจเย็นรอประกาศจากกบวในอนาคตขั้นตอนต่อไปถ้าเกิดบริษัทสินมั่นคงนะครับผมเขาล้มละลายครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะไม่จำเป็นต้องไปจ้างไม่ต้องไปเสียเงินไม่จำเป็นต้องเดินทางมาก่อนเพราะตอนนี้นะครับผมมีแต่กระแส แต่ว่าขั้นตอนจากกบวกบพยังไม่มีประกาศใดๆทั้งสิ้นนะครับใช้เวลานะครับตอนนี้ 1-3 เดือนเนี่ยรอฟังข่าวครับเพื่อนๆรอได้เลยนะครับผมถ้าเกิดมีข่าวอะไรอัปเดต ผมทำคลิปอัปเดตให้อยู่แล้วทุกอาทิตย์วันหยุดผมนะครับผมทำคลิป แต่ถ้าเกิดแบบด่วนอะกบวประกาศด่วนมาเนี่ยผมจะทำคลิปให้คืนนั้นเลยเลิกงานมาปุ๊บผมทำให้เพื่อนๆรอติดตามได้เลยครับอย่าลืมนะครับผมบอกญาติพี่น้องเราด้วยใครมีเจอจ่ายจบบริษัทสินมั่นคงครับผมใจเย็นๆรอขั้นตอนต่อไปครับผมไม่ต้องรีบครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วบอกต่อๆกันด้วยนะใครที่ทำประกันเจอจ่ายจบบริษัทสินมั่นคงแล้วรอขั้นตอนต่อไปไปด้วยกันครับผมเราก็รอยื่นไปด้วยกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดถึงขั้นตอนกบว 100% รับเงิน 100% แต่รอครับผมปีครึ่ง2ปี3ปี4ปี5ปีแล้วแต่ลำดับคิวต่อไปถ้าเกิดเรายื่นแล้วขั้นตอนนั้นมาถึงครับผมเรารอไปด้วยกันครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ